ตอนที่ห้าสิบเก้าครูลามกวันนี้ก็ไม่มีเรื่องราวอะไรให้ตื่นเต้นวิทูลเดินมาที่โรงเรียนในเวลาเดิมเหมือนทุกๆวันแต่วันนี้เขามีเวรต้องเอาขยะไปทิ้ง ขึ้นไปที่ห้องเรียนเอากระเป๋าวางไว้ที่โต๊ะก่อนจะเอาถังขยะไปทิ้งที่เตาเผาหลังโรงเรียนเมื่อเสร็จธุระแล้วก็เดินกลับแต่เมื่อเดินผ่านห้องหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนคุยกันเป็นเสียงผู้หญิงกับผู้ชาย ปกติวิทูลก็ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องของคนอื่นอยู่แล้วหากเขาไม่บังเอิญไปได้ยินเรื่องอะไรบางอย่างเข้าครูอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะเสียงของผู้หญิงฟังจากคำพูดแล้วน่าจะเป็นเด็กนักเรียนอย่าหนีเลย หากเธอยอมให้ครูสักครั้งครูจะช่วยไม่ให้หนูต้องเสียค่าเทอมนะรับรองหนูจะไม่โดนไล่ออกแน่เสียงของผู้ชายแน่นอนว่าจะต้องเป็นคุณครูแน่แต่แต่หนูได้ทุนนี่คะแล้วทำไมหนูจะต้องจ่ายค่าเทอมด้วย ครูเองไม่ใช่หรอคะที่รับผิดชอบเรื่องนี้นักเรียนหญิงพูดขึ้นน้ำเสียงของเธอเจือไปด้วยความหวาดกลัวเธออย่ามาพูดมั่วนะทุนเทินอะไรครูไม่เห็นรู้เรื่องเลยแต่ถ้าเธออยากจะเรียนที่นี่ต่อ เธอจะต้องเชื่อฟังครูนะจ๊ะครูพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงกระเสาคล้ายคนกำลังมีอารมณ์ทางเพศมะไม่ค่ะหนูได้ดูรายชื่อนักเรียนที่ได้ทุนแล้วมีชื่อหนูอยู่ในนั้นที่เว็บนั่น เสียงนักเรียนหญิงเถียงออกไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวเธอจะไปเชื่ออะไรกับอีแค่เว็บบ้าบนันเธอมาดูเอกสารดีกว่านี่เห็นไหมว่าไม่มีรายชื่อของเธออยู่เลยครูพูดพร้อมกับเกิดเสียงวางกระดาษปึกใหญ่ลงที่โต๊ะ วิทูลจึงเดินไปส่องตรงประตูที่เปิดแง้มไว้นิดหน่อยเป็นห้องพักครูที่ไม่มีใครนอกจากนักเรียนหญิงที่มีรูปร่างเล็กน่ารักกับครูผู้ชายสวมแว่นหัวล้านและมีพุงป่องออกมาแถมยังมีไฝเม็ดใหญ่ที่คางด้านซ้ายอีกด้วย วิทูลรู้จักครูคนนี้มันชื่อวิชัยมันคือคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบเด็กนักเรียนโดยใช้อำนาจหน้าที่ของตนเองเรื่องทุนและงบกิจกรรมทั้งหมดของโรงเรียนนี้จะต้องผ่านมือมันทั้งนั้น และแน่นอนว่าเด็กนักเรียนที่ถูกกดดันจากเจ้าครูบ้านนี่ก็มีตั้งมากมายแต่วิทูลนึกไม่ถึงว่ามันถึงขนาดข่มขู่นักเรียนหญิงเพื่อที่จะทำอะไรกับเธอได้ขนาดนี้เลวบัดซบจริงๆคิดได้ดังนั้นเขาก็นำมือถือขึ้นมาแล้วกดถ่ายวิดีโอเอาไว้นี่มันได้ยังไงกันในเว็บมันคือชื่อของหนูชัดๆแล้วทำไมในเอกสารมันถึงเป็นชื่อของลูกสาวของครูล่ะคะ นักเรียนหญิงคนนั้นพูดขึ้นด้วยความเสียใจหลังจากที่อ่านเอกสารปึกนั้นแล้วโลกเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละบางทีพวกคณะกรรมการการศึกษาอาจจะเล็งเห็นว่านักเรียนคนไหนคู่ควรนักเรียนคนไหนไม่คู่ควรนั่นแหละ เธอจะโกรธก็โกรธที่ตัวเธอเองที่ไม่ดีไม่เก่งเหมือนลูกสาวของครูวิชัยพูดมะไม่จริงลูกสาวครูใครใครก็รู้ว่าเป็นพวกเกเรเป็นหัวหน้าแก๊งนักเรียนหญิงที่เลวที่สุดในโรงเรียนแถมยังไม่ชอบเรียน วันๆเอาแต่โดดเรียนไปสูบบุหรี่อยู่หลังอาคารเรียนอีกแถมยังชอบข่มขู่รีดไถนักเรียนคนอื่นๆด้วยนักเรียนหญิงพูดขึ้นเพีย อีนางนี่แกกล้าดียังไงมาพูดว่าร้ายให้ลูกสาวคนดีของฉัน คนอย่างแกมันเป็นแค่คนจนฉันให้โอกาสแกได้เรียนต่อก็ดีแค่ไหนแล้ว แกยังมาปากเสียอยู่อีกวันนี้แหละแกจะต้องโดนฉันลงโทษ วิชัยตบหน้าของนักเรียนอย่างแรงจนเธอล้มลงไปกองอยู่ที่พื้น จากนั้นก็พุ่งเข้าไปกอดเธอแล้วพยายามซุกไซซอกคอแต่โดนอีกฝ่ายใช้มือปัดป้องออกไป ไม่ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ นักเรียนหญิงพยายามร้องให้คนช่วย หยุดแกหยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่หยุดร้องฉันจะทำให้ครอบครัวของแกหายไปจากโลกใบนี้ แกและครอบครัวโดนเผานั่งยางแน่ ถ้าไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ก็หุบปากแล้วอยู่เฉยๆซะ มันพูดขึ้น ด้วยความหวาดกลัวนักเรียนหญิงจึงหยุดตามที่มันบอก เธอเป็นห่วงครอบครัวของตัวเองมากแต่ก็ไม่อยากโดนเจ้าคนเลวนี้ย่ำยี แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้จึงได้แต่ร้องไห้ออกมา ดีเชื่อฟังคำพูดของฉันตั้งแต่แรก แกก็ไม่ต้องเจ็บตัวแล้ว เจ้าเดรัจฉานพูดก่อนจะซุกหน้าไปที่ซอกคอขาวๆของเธอ แต่ปากของมันยังไปไม่ถึงผิวของอีกฝ่ายก็รู้สึกว่ามีใครบางคนใช้เท้าถีบร่างของมันจนปลิวออกไปกระแทกกับโต๊ะครูจนล้มพังระเนระนาด โอ้ยเจ็บโวย ไอ้บ้าที่ไหนมันบังอาจทำอย่างนี้วะ มันร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวด เมื่อร่างของตนนอนคว่ำอยู่บนพื้น มีโต๊ะตัวหนึ่งล้มทับเอาไว้อยู่ นักเรียนหญิงทั้งตกใจทั้งดีใจที่มีคนมาช่วยไว้ได้ทัน เอาโต๊ะออกไปจากตัวฉันสิวะไอ้เวรเอ้ยอย่าให้ฉันลุกขึ้นไปได้นะฉันจะจัดการให้ตาย มันร้องขึ้นด้วยความเกรี้ยวกราด แกนี่มันเลวบัดซบจริงๆนะคุณครูกล้าข่มขืนนักเรียนในโรงเรียนกลางวันแสกแสกเลวของแท้ วิทูลพูดพร้อมเดินเข้าไปเจ้าวิชัยเงยหน้าขึ้นมามองก็เห็นว่าเป็นเขา นักเรียนคนนี้เคยโดนตนกลั่นแกล้งอยู่บ่อยครั้ง เมื่อรู้อย่างนั้นมันก็ยิ้มขึ้นด้วยความชั่วร้ายก่อนจะพูดแกไอ้ขยะดี นี่เมื่อแกกล้ามาทำกับฉันอย่างนี้ ฉันจะเรียกผู้ปกครองแกมาพบ มันพูดขึ้นด้วยสีหน้าที่มีเล่ห์ใน มันเรียกแม่ของวิทูลมาพบบ่อยๆ เพราะมันเห็นเธอสวยแล้วคิดอยากจะได้เธอมาเป็นของเล่น แต่ที่ผ่านมามันทำไม่สำเร็จเพราะวิทูลไม่เคยก่อเรื่องร้ายแรงอะไร ทว่าตอนนี้เป็นวิทูลเองที่กล้าลงมือตบตีมันผู้เป็นครู มันจะต้องใช้เรื่องนี้เพื่อข่มขู่เธอให้เธอยอมให้ได้ ใครกันแน่ที่เป็นขยะ ฉันอยากจะรู้นักว่าถ้าหากคณะกรรมการการศึกษาเห็นคลิปวิดีโอนี้ แกจะยังรอดตัวอยู่ไหม วิทูลพูดพร้อมเปิดคลิปวิดีโอในมือขึ้น เสียงและภาพที่มันกระทำเมื่อครู่ถูกฉายขึ้นมาอีกครั้ง นั่นทำให้มันถึงกับตกใจจนตาโต ร่างกายของมันสั่นเทาถ้าหากวิดีโอนี้หลุดออกไปมีหวังอนาคตมันดับดิ้นอย่างแน่นอน คิดได้เช่นนั้นมันก็สงบอารมณ์แล้วพูด นี่นักเรียนเรื่องนี้ครูจะไม่เรียกผู้ปกครองก็แล้วกัน แต่เธอช่วยลบคลิปนั่นจะได้หรือไม่ วิชัยพูดขึ้น ได้แต่มันขึ้นอยู่กับว่าครูจะทำให้ผมอารมณ์ดีได้มากแค่ไหนก็แล้วกันนะ วิทูลพูด ไอ้เด็กเวรนี่แต่ก่อนมันจะกลัวแม้กระทั่งที่จะพูดกับฉัน แต่ทำไมตอนนี้มันถึงได้ปากกล้าขึ้นวะมันครุ่นคิดอยู่ในใจอย่างโกรธแค้นเมื่อก่อนวิทูลนั้นแค่จะพูดกับมันก็ยังพูดตะกุกตะกักอยู่เลยทำไมตอนนี้ถึงได้พูดจาอวดดีอย่างนี้ มันไปเอาความมั่นใจขนาดนี้มาจากไหนกันแน่นักเรียนก่อนจะพูดอะไรกันเธอช่วยเอาโต๊ะออกให้ฉันก่อนได้ไหมวิชัยพูดวิทูลยิ้มแล้วเดินเข้าไปก่อนจะใช้เท้าเตะที่โต๊ะตัวนั้นทีหนึ่ง ทำให้มันกระเด็นออกไปจากตัวของอีกฝ่ายอย่างง่ายดายเอาละลุกขึ้นมาได้แล้วครับเขาพูดกับอีกฝ่ายขอบใจขอบใจครูพูดพร้อมยันร่างของตัวเองให้ลุกขึ้นยืน เมื่อลุกกลับขึ้นมาได้ก็แย่งมือถือของวิทูลเพื่อจะลบคลิปทว่ายังไม่ทันแย่งได้ก็โดนวิทูลจับมือข้างนั้นเอาไว้ได้เขาออกแรงเพื่อบิดมันทำให้ข้อมือของอีกฝ่ายหักอ้า ปล่อยปล่อยฉันมือฉันหักแล้วไอ้เด็กเลวแกจะต้องชดใช้มันร้องขึ้นวิทูลจึงปล่อยก็เอาสิจะให้ผมชดใช้อะไรแต่ก่อนที่จะได้ชดใช้เกรงว่าครูจะเข้าไปนอนในคุกก่อนแล้วนะสิ วิทูลพูดพร้อมเอามือถือขึ้นมาแกว่งไปมาต่อหน้าอีกฝ่ายกะแกจะให้ฉันทำยังไงถึงจะพอใจครูเอ่ยถามขึ้นด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยวมันพยายามที่จะข่มอาการบาดเจ็บที่ข้อมือเอาไว้ก่อนอื่นเลย แกจะต้องแก้ไขเอกสารให้มันตรงตามข้อมูลบนเว็บถ้าฉันพบว่าเล่นตุกติกแม้แต่นิดเดียวอนาคตแกได้ดับสิ้นแน่วิทูลพูดเมื่อได้ยินอย่างนั้นมันก็คิดจะแย้งออกมาแต่เมื่อคิดถึงคลิปวิดีโอในมือของเขา มันก็ข่มอารมณ์ลงได้มันกัดฟันพูดแล้วก็อีกอย่างอย่าทำอะไรเธอไม่ใช่แค่เธอนักเรียนคนอื่นๆแกก็อย่าได้คิดจะทำอะไรพวกเขาถ้าฉันทราบว่าแกทำอะไรพวกเขาคลิปแกหลุดแน่วิทูลข่มขู่ได้ มันกระแทกเสียงใส่ตอนนั้นเองที่ประตูห้องพักครูเปิดออกและมีครูคนอื่นๆเดินเข้ามาเมื่อเห็นสภาพห้องพวกเขาก็ตื่นตกใจนี่มันเกิดอะไรขึ้นพวกเขาเอ่ยถามทีแรกเจ้าครูลามกมันกำลังครุ่นคิด มันกำลังจะบอกว่าวิทูลทำร้ายตนเองและต้องการให้วิทูลโดนไล่ออกซะแต่เมื่อคิดถึงคลิปวิดีโอมันก็กลืนคำนั้นลงคอไปเออคือผมหกล้มนะครับเด็กสองคนนี้ผ่านมาเห็นเลยเข้ามาช่วยผมเอาไว้มันพูดขึ้น อย่างนั้นหรอครูผู้หญิงคนหนึ่งหันมาเอ่ยถามวิทูลกับนักเรียนหญิงคนนั้นทั้งสองพยักหน้ารับพร้อมกันงั้นก็ดีแล้วแล้วคุณเป็นอะไรมากไหมคะเนี่ยครูผู้หญิงคนนั้นหันไปถามครูลามก รู้สึกว่าข้อมือจะหักนะครับมันตอบงั้นไปห้องพยาบาลก่อนเถอะค่ะเมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงแล้ววิทูลกับนักเรียนหญิงคนนั้นก็ขอตัวลาขอบคุณนายมากนะที่มาช่วยฉันไว้ นักเรียนหญิงพูดกับวิทูลระหว่างที่เดินออกมาจากห้องนั้นไม่เป็นไรหรอกฉันเองก็ไม่ชอบหน้ามันมานานแล้วชอบทำตัวทุเรศไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกลัวนะมันจะต้องได้รับกรรมที่มันก่อแน่วิทูลพูดอื้อ ขอบคุณนะนักเรียนหญิงพูดก่อนจะแยกตัวออกไปวิทูลเองก็ถือถังขยะเปล่ากลับไปที่ห้องของตนตอนนี้เพื่อนนักเรียนคนอื่นต่างก็มาถึงห้องกันเกือบหมดแล้วพวกเขาไม่ได้รู้เลยว่าเมื่อครู่เกิดเรื่องอะไรขึ้น